ตูเนาะทุกคนตรงนี้เดี๋ยวขอ warp ไปอีกทีทุกคนด้านหน้า เอาต้องรออีกอ่า warp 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 ไปไปไป ไม่มีศัตรูอะทุกคนน่าจะอยู่บริเวณด้านบนกันหมดนะ นู่นนู่นตรงนู่นทุกคนเจอละเดี๋ยวขอวิ่งขึ้นไปด้านบนด้านบนมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าเดี๋ยวขอลอยหลังอ๋อนั่นไงนั่นไงเจอละ มาเป็นผู้หญิงแอบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอยิงอือหืออะไรวะเนี่ยนัดเดียวผมตาย ฝั่งศัตรูก็ยิงหัวคมเกินทุกคนในตอนนี้สกอร์สองสามแล้วนะอีกเกมเดียวศัตรูก็จะชนะละในรอบนี้มันผมเล่นแบบไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลยว่ะทุกคนตอนนี้ อันนี้คือผมจะทำให้ดูไงว่าเกมไม่ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบชนะอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะหรือว่าผมคิดอย่างนี้คนเดียววะทุกคนเดี๋ยวขออ้อมไปหามันเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสองตัวเลย มันก็อ้อมเหมือนกันนี่หว่ามันแอบ โอเคครับคะแนนเป็นเอกฉันท์ทุกคนฝั่งศัตรูชนะนะคะแนนสีสีลดมาหนึ่งดาวไม่เป็นไรครับผมไม่จริงจังเท่าไหร่ดูดิโอ้โหผมไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยจบเกมแล้วนะทุกคนนะทำการกดรับกระเป๋าไปเลยครับผมโอ้โหมันไม่ขึ้นว่าสุดยอดไปเลยวะอะไรวะไม่เป็นไรทุกคนก็ถือว่ารับมันมาเป็นที่เรียบร้อยละเกมนี้ครับผมก็มีประมาณนี้นะทุกคนในคลิปนี้สำหรับ